สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ได้ไปถึงที่บ้านค่ะ ก็ข้าวของเครื่องใช้นะคะ ส่วนแก๊สของนุชนะคะ หายไปทั้งหมดเลยนะคะ ถังใหญ่นะคะ สองถัง แล้วก็สั่ง ถังที่เป็น สามกิโลนะคะ หนึ่งถังนะคะ ส่วนตู้เย็นก็ยังอยู่นะคะ มอเตอร์ไซค์หายไปหนึ่งคันนะคะ ส่วนมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ก็ มีการ แคะอะไรที่เขาอยากได้นะคะ ส่วนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็ยังอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดก็ไม่รู้ว่าอะไรที่หายไปหมดนะคะ ก็ถือว่ายังดีนะคะ ก็เหลือประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ทำขนมของนุชนะคะ ส่วนแป้งส่วนอะไรนะคะ ก็มีการหายด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะ สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เขาอยากได้เขาก็เอาไปหมดนะคะ แล้วก็ป้าก็มาเก็บข้าวของให้นะคะ เพราะที่นี่สัญญาณเน็ตไม่ดีนะคะ นุชก็เลยต้องอัดคลิปตอนกลางคืนแล้วก็อัปโหลดนะคะ เสียงนุชก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ลุงก็จะมาปิดประตูให้นะคะ วันก่อนนะคะเราไม่ได้ปิดนะคะตรงนี้เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าจะต้องหนีไปไกลขนาดนี้นะคะ แล้วก็ส่วนบ้านนุชนะคะโดน ลูกกระสุนนะคะ ก็หลังคาก็จะรั่วแล้วก็ แถวประตูหรือว่า ตู้อะไรต่างๆนะคะ ก็ หม้อ หม้อที่ใส่น้ำนะคะ ก็จะโดนนะคะ โดนลูกกระสุนนะคะ ในนี้ก็จะเป็นในห้องครัวนะคะ ห้องครัวของนุชเองนะคะ ก็นี่จะเป็นข้างนอกนะคะ เพราะว่าป้ามาทำความสะอาดให้นิดหน่อยแล้วนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ เครื่องโม่ปูนก็ไม่ได้หายนะคะ เพราะมันดักไงคะ ไม่มีใครเอาไป แล้วก็ส่วนเก้าองเก้าอี้ก็ยังอยู่นะคะ ในนี้ก็จะเป็น ในบ้านนะคะ ในตัวบ้านนะคะ ส่วนกล่องใส่ขนมของนุชก็ยังอยู่นะคะ ก็สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ ป้าก็จะมาเปิดประตูให้นะคะ เพราะมีหนูเยอะนะคะ อันนี้ก็เข้าของนี่ก็ไม่ได้หายนะคะ มาดูแล้วก็ยังมีอยู่นะคะ ส่วนพระนะคะก็หายนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรนะคะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะที่มี เพราะว่ามันโดนนะคะ ก็จะมีสว่างสว่างนิดนึงนะคะ ก็วันอื่นก็ค่อยไป ค่อยไปบำรุงซ่อมแซมนะคะ นี้จะเป็นห้องนอนของพ่อกับแม่นะคะ ก็ไม่ได้มีเสื้อผงเสื้อผ้า เสื้อผงเสื้อผ้าก็เขาจะ เขาจะค้นหมดนะคะ ลุงก็เป็นคนมาเก็บไว้นิดหน่อยนะคะ ก็จะดูดีนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของหนุ่ยนุ้ยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็ไปโคไปทำความสะอาดได้แค่ในห้องนอนของเรานะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนของนุชเองนะคะ ก็ดีนะคะที่เราใส่เพดานไว้นะคะ ก็ยังไม่มีไม่ค่อยมีไม่มีฝุ่นเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ข้าวของเครื่องใช้โดนค้นหมดนะคะ ส่วนของมีค่านะคะ เราก็เอาไปนะคะ ก็ไม่ได้